สวัสดีปีใหม่ เอฟ ซี ช่องปอป่าศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ ท่านผู้ชมฮะเนาะเรามาพบกันในวันนี้ก็เป็นหลังปีใหม่แล้วล่ะ เดี๋ยวคลิปนี้อ่ะ ขึ้นปีใหม่แล้วเรามาเปิดกล่องกันสักกล่องท่านผู้ชมฮะกล่องนี้ปอปาได้รับ
สมุทรปราการ
เหรียญมาจาก เอฟ ซี นักสะสมที่ อยู่ทางบ้านต่างจังหวัดเช่นเดียวกันเนาะส่งเหรียญให้ช่างช่องของปอปาเดี๋ยวปอปาขออนุญาตเปิดเหรียญไป อ่าพูดจาทักทายกันไปเนาะอ่า แจ้งเตือนไปยังเจ้าของกล่องนี้นะเดี๋ยวให้น้องแอดมินแจ้งกลับหากท่านดูคลิปนี้อยู่ ให้ให้ท่าน ให้ท่านเนี่ยถ้าหากว่าเหรียญของท่านนี่ค่อนข้างจะมีจำนวนน้ำหนักเยอะ จำนวนเหรียญค่อนข้างมากท่านผู้ชมฮะ ทุกคนทุกท่านนะปะปาแนะนำว่าให้ ใช้กล่องที่ใหญ่กว่านี้นะใช้กล่องที่ใหญ่กว่านี้เพราะว่าวันนี้กล่องมาถึงทางช่องของปะปานั้นท่านผู้ชมฮะ มีเจ้าหน้าที่ส่งพัสดุบอกว่ามีเหรียญได้ร่วงลงกับพื้นนะตรวจสอบแล้วว่าเป็นเนี่ย ท่านผู้ชมฮะเขามีน้ำหนักเยอะนะน้ำหนักเยอะบางทีขนาดกล่องเนี่ยไม่สมดุลกันดูนะฮะเดี๋ยวป้าปาจะเปิดกล่องแล้วจะรู้ว่าเหรียญของท่านนั้นมาครบไหมเดี๋ยวเราจะแจ้งให้ทราบนะบางทีทางเราเนี่ย ทุกท่านเลยนะฮะทางช่องของป้าปาไม่อาจจะรับผิดชอบอ่าเหรียญที่สูญหายได้เนาะ ฉะนั้นก็แนะนำฮะหากใครที่จะจะส่งเหรียญมาทางช่องของปอปาแนะนำนะฮะให้ให้มิดชิดนะแล้วก็มีขนาดกล่องและเหรียญเนี่ยค่อนข้างจะ สมดุลกันท่านผู้ชมฮะเนี่ย ท่านผู้ชมฮะดูนะฮะอ่ะเนี่ยคือภายในก็ จะมีเหรียญค่อนข้างเยอะ
โอ้ต้องห่อกระดาษด้วย
ท่านผู้ชมฮะแตกทั้งหมดเลยนะอ่ะช่วยกันดูนะฮะก็คือให้ช่วยดูไม่เป็นหมายความว่าเนี่ยท่านผู้ชมฮะนะเขาแตกนะฉะนั้นเหรียญที่หลุดลงไปเนี่ย มีเจ้าหน้าที่บอกว่าเหรียญหลุดเลยเอาปาปาขออนุญาตเทเลยนะฮะนะ นี่คือเหรียญที่ เอฟ ซี ส่งมานะท่านผู้ชมฮะนะ ทุกคนทุกท่านอืมเหรียญนี้แตกหลุดหมดเลยนะพยายามฮะชิ้นในก็ให้รัดให้มิดชิดนะฮะถ้าหากว่าชิ้นในแตกแล้วมาเจอกล่องที่โดนเหวี่ยงโดนโยนบ้างอะไรบ้างเนี่ยท่านผู้ชมฮะก็อาจจะถ้ากล่องแตกก็เหรียญที่อยู่ภายในแตกแบบนี้นั่นหมายความว่าท่านกำลังจะสูญเสียเหรียญนะฮะท่านต่อไปก็แนะนำนิดนึงฮะอ่ะแล้วเรามาเข้าเรื่องไงเดี๋ยวน้องแอดมินแจ้งกลับนะฮะอือหือ ก็
มีไม่มีกระดาษส่งมา
อืมใช่ไหมฮะอ่ะโอเคเนาะเดี๋ยวเป็นเหรียญที่แตกแล้วปอปาก็ดูกันอย่างนี้ไปเลยเนาะเพียงแต่มาเปิดกล่องหลังปีใหม่ให้ดูท่านผู้ชมฮะนะ เปิดกล่องหลังปีใหม่ให้ดูกันนะก็เป็นเหรียญที่ถือว่ายังไม่ไม่ไม่ใช่เหรียญเด็ดอะไรสักเท่าไหร่นะเนาะเป็นเหรียญที่ติดมาบ้างอะไรบ้างในราคาที่ค่อนข้างจะไม่สูงก็มีเหรียญ เนี่ยท่านผู้ชมว่าเป็นเหรียญห้าบาทเหรียญหนึ่งบาทหลังวัดรูปแบบพระเศียรโตนะเดี๋ยวรูปแบบพระเศียรเล็กเดี๋ยวป้าปาทำคลิป รับซื้อให้นะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวปอปาทำคลิปรับซื้อให้อ่ะก็มีหลังวัด หนึ่งบาทหลังวัดนะ โอเคเนาะเดี๋ยวปอปาให้ดูแล้วปอปาจะพูดไปเรื่อยๆเนาะท่านผู้ชมอ่ะอันนี้ก็แตกเห็นไหมท่านผู้ชมอันนี้เป็นเหรียญสองบาทนะฮะ สองบาทอ่ะ นี่เหรียญสองบาทที่ระลึกโอเคเนาะ อ่าอันนี้คือ อ่าอันนี้เป็นเหรียญยี่สิบบาทที่ระลึกใช่ไหม
ค่ะ แล้วก็มีปนกับหนึ่งบาทที่ลึกมา
อ่า
เดี๋ยว
<laughs> ท่านผู้ชมฮะก็เดี๋ยวเนาะอ่าคงจะนับกันยากนิดนึงนะไม่เป็นไรเราไว้ใจกันเดี๋ยวค่อยเช็คที่แอดมินแล้วกันนะเพราะเหรียญของท่านแตกหมดเลยนะ
อันนี้ไม่ได้นับมาเลยนะคะ เดี๋ยวให้แอดแอดมินเช็คอีกทีนึง
โอเคนี้เหรียญยี่สิบบาทที่ระลึกนะเนี่ยอ่าเหรียญยี่สิบบาทที่ระลึก ขอสภาพแบบนี้นะต่อไปเหรียญเก่าๆเนี่ยเหรียญที่ระลึกขึ้นปีใหม่แล้วนะเดี๋ยวปอปาจะคงจะต้องเข้มข้นขึ้นกับการรับเหรียญเข้ามาท่านผู้ชมฮะเนาะเพราะว่านับวัน ทางช่องของปอปาก็เป็นที่รู้จักของนักสะสมนักสะสมเนี่ยนิยมเล่นหาแต่เหรียญที่ค่อนข้างถึงจะเป็นเหรียญผ่านใช้แต่ก็ต้องไม่มีสนิมต้องไม่มีอะไรแบบสภาพนี้อันนี้สภาพเหรียญก็สวยท่านผู้ชมนะฮะนะนะเอาเอาพูดตรงนี้ก่อนว่าสภาพเหรียญใช้ได้เลยอ่ะเนี่ยหนึ่งบาทพญาครุฑใครมีนะสามารถติดต่อได้นะฮะนะติดต่อได้แล้วอันนี้ก็เป็นเหรียญรอห้าตราแผ่นดินนะอ่าเจ้าของเดิมบอกไม่ได้ล้างมาใช่ไหม
ค่ะ เขาบอกเขาไม่ได้ล้าง
อ่านะ อ่าเดี๋ยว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 ไปตรวจสอบอีกทีนึงเนาะอ่าว่าสภาพไม่ได้ล้างมาโอเคเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะแต่เป็นเรื่องธรรมดาปอปาเข้าใจนะว่าเหรียญเนี่ยผ่านผ่านการเวลามาเป็นร้อยกว่าปีเนาะก็ต้องมีตำหนิกันบ้างอะไรประมาณนั้นโอเคแต่สภาพก็สวยนะถ้าไม่ล้างนะถือว่าใช้ได้เลยสวยนะเดี๋ยวปอปาดูให้ว่าเป็นยังไงต่อไปเนาะโอเคนะฮะ เอามีเวลาเหลืออ้าวอันนี้เป็น
มีห้าบาท
อะไรเอ่ย
เป็น ห้าบาทเอ่อ
เปิดงานหลังปีใหม่ท่านผู้ชมฮะเปิดกล่อง
ห้าบาทระลึกค่ะคุณปา
เปิดกล่องหลังปีใหม่ท่านผู้ชมฮะเนาะเรามาร่วมดูด้วยกันอันนี้เป็นห้าบาทที่ลึกท่านผู้ชมฮะนะ อ่าแต่เจ้าของเหรียญท่านนี้เก็บเหรียญได้ดีมากเลยนะฮะนะณณณรอบนี้นะฮะท่านผู้ชมเก็บเหรียญได้ดีมากเลยเจ้าของเหรียญเนี่ยสวยท่านผู้ชมฮะนะ
แล้วก็สองบาทระลึก
สวยท่านผู้ชมฮะโอเคฮะเป็นสภาพ อืมสวยมากเลยนะเก็บรักษาเหรียญได้ดีมากเลยท่านผู้ชมฮะอ่ะ
สวัสดีค่ะ
บางรายการก็เป็นรายการที่ปอปานั้นติดให้ เอฟ ซี ติดมาด้วยก็คือเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันท่านผู้ชมฮะแต่ก็ ติดมาได้ท่านผู้ชมฮะอย่างหลังวัดเอออย่างเหรียญเรือหงส์เออก็ไปคุยกับน้องแอดมินกันเอาเนาะอย่างเรือหงส์นี่ก็ราคาเขาไม่ได้สูงได้แรงอะไรเลยนี่ใช่ไหมเอ่ยอ่ะอันนี้ก็เหรียญหนึ่งบาท
อันนี้ย่า ย่าห้าบาท
ท่านผู้ชมฮะนี่เป็นเหรียญ
โลกโลกห้าบาท
อันนี้รู้สึกจะเป็นเหรียญอ่าสองบาทที่ระลึกท่านผู้ชมฮะวาระต่างๆเดี๋ยวถ้ามีเหรียญเด็ดๆที่ปาปารับซื้อไว้ยังไงก็ที่สูงกว่าวาระย่อยๆเดี๋ยวให้น้องเอมิดแจ้น้องเอมิดจัดการให้นะฮะเนาะเพราะหลายรายการปาปาคงจะให้ดูกันแบบนี้ให้อยากรู้ว่า นี่คือเหรียญที่ส่งมาจาก เอฟ ซี ท่านหนึ่งโอเคนะฮะอ่า จบตรงนี้ก็เป็นเหรียญอื เหรียญสิบบาทสองสีที่ท่านผู้ชมฮะเป็นเหรียญที่ค่อนข้างสวยเลยนะอ่าค่อนข้างก็ค่อนข้างจะใช้ได้ท่านผู้ชมฮะเนี่ยประมาณเนี้ยนะ ถ้าหากมีเหรียญเด็ดเหรียญอะไรเดี๋ยวให้น้องแอดมินแจ้งกลับหรือว่าคุยกันแล้วประมาณนั้นส่วนใหญ่ปอปาจะไม่ได้ร่วมร่วมตรงงานของน้องแอดมินนะเหรียญมาก็ถามว่ามีอะไรกันบ้างประมาณนั้นเพราะปอปาก็ต้องไปทำรายการอื่นต่อไปอ่ะเนี่ยท่านผู้ชมฮะเป็นเหรียญสิบบาทสองสีที่ระลึกวาระต่างๆโอเคเนาะ แล้วมีอะไรกันเอ่ยอันนี้คืออะไรครับเนี่ยเดี๋ยวปาเปิดให้ดูเนาะเปิดให้ดูอ่าเปิดให้ดูหลังปีใหม่ท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวหลังปีใหม่น่าจะเป็นคลิปต่อไปจะเป็นคลิปประกาศรับซื้อเนี่ยเดี๋ยวจะมีชนิดราคาอื่นๆตามหลังมาท่านผู้ชมฮะนะนอกเหนือจากรายการที่ปาปาทำไว้ประมาณสักหนึ่งปีนะมีกี่ชนิดราคาไม่กี่ชนิดราคาเดี๋ยวปาปาจะดำเนินการรับซื้อเดินหน้าไปอีกนะให้เพิ่มชนิดราคาเหรียญรับซื้อเพราะว่าช่องของปาปาก็มีนักสะสมเข้ามาเป็นที่รู้จักบ้างแล้วนะช่องปาปาก็พอจะแบ่งปันเหรียญออกไปได้ได้มากมากหลายชนิดอยู่ท่านผู้ชมฮะอ่ะอันนี้ก็เป็นเหรียญอ่าเหรียญสองบาทที่ระลึกวาระเดียวเลยแรกนาขวัญใช่ไหมอ่าของรัชกาลที่เก้าก็ประมาณนั้นเนี่ยอ่ะเนาะ อ่ะมีอะไรกันอีกเอ่ยมีอะไรกันอีกเอ่ย อันนี้เป็นเหรียญอ่าหนึ่งบาทตราแผ่นดินท่านผู้ชมฮะหนึ่งบาทตราแผ่นดินนะเนี่ยอ่า มี เอฟ ซี หลายคนหลายท่านเนี่ยติดต่อขอส่งเพราะว่า อยากส่งเหรียญกับช่องของปอปานะฮะเป็นเรื่องธรรมดาเนาะก็มีบ้างอ่ะอย่างเงี้ยหนึ่งหนึ่งบาทตราแผ่นดินท่านผู้ชมฮะเป็นหนึ่งบาทขนาดใหญ่นะหนึ่งบาทขนาดใหญ่ อืมเจ้าของท่านนี้เอาล็อตตรงนี้นะท่านผู้ชมฮะอืมท่านเก็บเหรียญค่อนข้างจะสวยมากถือว่าใช้ได้นะจะผ่านการใช้หรือไม่ผ่านก็ตามนะ โอเคสวยถือว่าใช้ได้เลยท่านผู้ชมฮะนะก็ประมาณนี้เนาะ นี่คือเหรียญหนึ่งบาท หลังตราแผ่นดินปีศูนย์ห้าท่านผู้ชมฮะใครที่มีก็ลองติดต่อมานะฮะนะ ใครที่มีก็ลองติดต่อมาแต่ว่าปอปาแนะนำว่าทุกครั้งครั้งแรกที่ท่านส่งเหรียญให้ช่องของปอปาแล้วครั้งต่อไปก่อนจะส่งเหรียญหากได้ที่อยู่ไปแล้วเนี่ยก็ให้ให้ทำตามกฎนิดนึงว่า บอกจำนวนเหรียญถ่ายรูปเหรียญมาครั้งต่อไปก็ทำให้เหมือนเดิมนะท่านผู้ชมฮะนะอย่าไปส่งโดยพลการ นะปอปาแนะนำนิดนึงเพื่อเราจะดูดูเหรียญทุกรอบนะเพราะเหรียญแต่ละเหรียญเนี่ยแต่ละชนิดราคาเนี่ยเขามีความใหม่เก่าไม่เท่ากันและอีกอย่างถ้าแบบปอปารับเหรียญมาจากทางอื่นมากๆทางนี้จะไปดันอยู่หรือเปล่า จะไปยันอยู่ไหมหากเป็นเหรียญที่ผลิตมากแต่ปอปาช่วยรับนะปอปาน้องแอดมินเขาจะได้แบบ เช็คเหรียญให้ถูกนะโอเคเนาะ จบท่านผู้ชมฮะนี่คือรายการเหรียญนี่คือรายการที่ปอปามาเปิดกล่องหลังปีใหม่เป็นกล่องแรกท่านผู้ชมฮะ ก็รู้สึก รู้สึกดีว่าเหรียญเข้ามาปีใหม่ก็ยังมีเข้ามาเรื่อยๆท่านผู้ชมฮะมีเหรียญเข้ามาเรื่อยๆก็ประมาณเนี้ยนะ ก็โอเคเนาะใครมีเหรียญหลักๆเตรียมเก็บไว้นะฮะเดี๋ยวปาปาจะหลังปีใหม่นี้เป็นเดี๋ยวจะเป็นคลิปล่าสุดประกาศรับซื้อและปาปาจะติ๊กจะจดจะบันทึกไว้เลยว่าปาปารับซื้อเหรียญอะไรบ้างราคาเท่าไหร่บ้างนะมีหลายคนหลายท่านอยากส่งเหรียญโน้นเหรียญนี้มาที่ปาปายังไม่เปิดรับซื้อปาปาก็ถือว่า <laughs> บ่ายเบี่ยงมานานแล้วท่านผู้ชมเพราะปาปาทำงานไม่ทันจริงๆเนาะ ทำงานไม่ทันจริงๆแต่จากนี้ไปก็น่าจะมีอะไรดีขึ้นก็ คอยลุ้นครับว่าปาปาจะรับซื้อเหรียญอะไรกันบ้างอ่ะเนาะวันนี้เราดูแบบนี้มากเลยท่านผู้ชมเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยนะเดี๋ยวปาปาก็จะจัดจัดจัดแล้วก็แบ่งแบ่งปันนะทำ อี พี ขายออกไปอีกใครที่ดู อี พี ปาปาขายของไม่ทันก็ ลองลองไลน์เข้ามาหลังไมค์พูดคุยถามดูกับน้องแอดมินนะเพราะปัจจุบันวันนี้ก็มีนักสะสมเนี่ยก็มีบ้างไลน์มาหลังไมค์นะมาขอถามซื้อเหรียญนั้นเหรียญนี้อะไรประมาณนั้นช่องปาปาราคาเหรียญไม่นิ่งนะฮะราคาเหรียญไม่นิ่งปาปายังคงทำรายการแบบว่าซื้อขายตามสภาพเหรียญช่วยกันประมาณนั้นโอเคนะฮะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ผมปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ